จะไปแล้วแปะ
อ๋อโอเคครับทุกคนนั้นกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ครับทุกคนก็อยู่กันในเกม Dead Rails นั่นเองนะครับรางตายนั่นเอง แล้ววันนี้ครับนี่เพื่อนผมซื้อคาร์ดให้เรียบร้อยมามาเล่นกันคาร์ดที่เราได้กันในวันนี้นะครับผมคือรถไฟหุ้มเกราะนั่นเองนะครับ ซึ่งรถไฟหุ้มเกราะเนี่ย
เออแต่ตั้นเองไม่เก็บของของเองเหรอ
นะ
เองซื้อของเองมา
โอ้ อุ๊
เองเองใช้อาชีพอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลย เราไปซื้อมา
เอง เดี๋ยวเราหยิบให้ เองมานี่ก่อนเองมานี่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเราได้เยอะจัง
เองเดินไม่ไม่ไม่อันนี้ ไม่ของเองไม่ใช่ เราเอามาให้
เออ
อ่ะเอานี่
มีลูกซองด้วย ทุกคนมีลูกซอง หยิบไม่ได้ มีแต่ไรเฟิล
อ่ะเอาไปอยู่นี่อยู่นี่ของที่เองหยิบได้
ใช่ thank you ไรเฟิลมีกระสุนอยู่หกนัด
เดี๋ยวเราจะบุกหมู่บ้านกันรัวๆเลย
ปืนไรเฟิลปืนไรเฟิลใช่ไหมเนี่ย ชื่อเหมือนกันแต่ ไม่เหมือนกันนะครับ
มา แค่นี้ก็เต็มเหนียงละ
โอเค โอเคมีเก้าสิบหกนัด เรียบร้อย ใช่นะครับ
ไปเดี๋ยวเราไป
แล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือรถหุ้มเกราะนั่นเองนะครับ ซึ่งครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่ได้ขับรถหุ้มเกราะจากเพื่อนซื้อให้นะครับนี่ โอเคลืมบอกไปเลย ชื่อแขกรับเชิญพิเศษของ
อย่าเพิ่ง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 ไปไททันอย่าหนีโกโก้อย่าหนีอย่าหนี
แบบ นี่ลืมบอกไปเลยนะครับผมแขกรับเชิญของเรามีอยู่สามคนในช่องนะครับ คือหนึ่งพี่จริงอ่านครับ ซึ่งไม่ได้ค่อยได้มาเล่นกันละนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยว่างกันแล้วก็เพื่อนคนนี้นะครับ ซึ่งไม่ได้ เคยออกกล้องเป็นครั้งแรกนะครับ ชื่อนิวนะครับอ่านิว นะครับโอเค เดี๋ยวเรามา ผ่านขายกันก่อนนะครับ
เจ้ฐานเรามีตั้งสี่ก้อนแล้วเออไม่เป็นไรเอาไปสำรอง
ใช่สำรอง
แล้วไปดู
ทำทำไมมันแพงจังวะ
ฮะ
เดี๋ยวเราเอาถ่านมากัน
อันนี้ไปด้วยแล้วกัน เองจ่ายยังกดจ่ายเลย
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ค่อยจับ โอเค
โอเค
อุ้ยเอ็งได้ติดตังค์ติดตัวเท่าไหร่ทำไมเอ็งซื้อได้เยอะจัง
หมายถึงเงินแดงหรือเงินที่ใช้อยู่ตอนนี้
เงินเงินที่ใช้อยู่ตอนนี้
เมื่อกี้เราไปขายทองมาแต่ ของเองอันนี้ไม่ใช่เหรอเองทำไมเองไม่เปิดของตัวเองอ่ะ
ไหนอะ
อันเนี้ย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 
เฮ้ยเราเราได้ด้วยเหรอ
เองใช้คาร์ดอะไรตอนเนี้ย
คาร์ดคาร์ดไอ้นี่เอ่อคาร์บอย
คาร์บอยป่ะ
คาร์บอยใช่
เอ้ยเฮ้ยม้าไปแล้วม้าไปแล้ว
เออ
ใส่ม้าก่อนใส่ม้าก่อน
เฮ้ย ใส่อานกัน
เฮ้ยเก็บเก็บกระสุนด้วยดิ
เออจริงนะเดี๋ยว เอ๊ะทำไมเครื่องคน
หยิบเอาไปใส่ให้ม้าก่อนหยิบเอาไปใส่ให้ม้าก่อน
ใส่ไงอ๋อ
เออ
เออได้ละ เอ๊ะมานี่ดิเอ๊ะ เออมานี่
เออทุก ไททันไททัน
ฮะ
ไททัน ทำไมเราไม่กดข้ามรอที่ตอนที่เราออกรถไฟกันนะ
อะไรนะกดกดเลยนะ
ทำไมกดข้ามอ่ะข้ามก่อนข้ามไปก่อนแป๊บนึงอ่ะ
เออจริงด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนแป๊บหนึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายต่อตอนที่เรา ออกถึง
หัวรถหัวรถจากที่เท่าไหร่เอ่ยไม่รู้เหมือนกันออกเดินทางออกมาจากสถานีแล้วนะครับในขณะนี้ก็มีแป้นๆอยู่เลยนะครับโอเคก็เราเอาม้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีปืนนะครับก็เติมพวกกระสุนปืนอะไรเรียบร้อยแล้ว
ไททันไปนั่งปืนดิไททันไปนั่งปืนดิ
ได้ แถวนี้มีตัวอะไรไหมครับ อืมลอง
เฮ้ยข้างหน้ามีรถไฟกับคาวบอยอ่ะแวะแวะฆ่าคาวบอยเล่นหน่อย
ไป
ผมเป็นคนเถื่อนฮะ ไหนไหนมึงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเออฮะ ไหนฮะโอ้โห ร้อนร้อนร้อน ร้อน ร้อน
ตัวอะไรเนี่ย
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ เออมันตายหมดแล้วไททันมันตายหมดแล้วไททัน
อะไรโอเคงั้นไปกันต่อ หรือว่าจะแวะ
รอก่อนรอก่อน
ดี เอ้า ไม่ทำอะไรเลยมืดสุดแล้ว โอ้โห คน เฮ้ยรถไอ้รถ
ได้ม้ามาละ
สวมน้ำมันเก่งจริงว่ะ แล้วออกมาจากสถานีได้ ไงโอ้โหน้ำมันรถรถโคตรเร็วอุ้ย โคตรเถื่อน
เฮ้ยยูนิคอร์นยูนิคอร์น
เฮ้ยหมาป่าด้วยเว้ยหอนเลยปูเลยเนี่ย แม่นะครับหมาป่าหอนเลยเดี๋ยวปูปูปูเลย ขี่หมาป่า
ยูนิคอร์นปะ
หอน
ยูนิคอร์นปะ
แต่ยูนิคอร์น
ไปเถอะไปไปไปอย่าอย่าอย่าไปทำอะไรมันนะตัวนั้นอะ
อุ้ยอุ้ย
ไททันอยู่รถไฟเปล่าไปไปไปรีบไป ขอขับได้ปะ ขอบใจมาก
อุ้ย สุดยอด
ไปไปไป มันตายแล้วมันตายแล้ว
ยิงหมาด้วย แล้วแล้วพ่อเป็นซอมบี้ อย่าอ่อน ผ่านมา เจ้าของความจริง อ้าวเรื่องมันคูลดาวน์นี่
ฮะ
เรื่องมันคูลดาวน์ หมา
ไททัน
ดาว
ตอนนี้ยังถ่ายคลิปอยู่ไหมยังถ่ายคลิปอยู่ปะ
ไทยไทย
โอเคดีเยี่ยม มา เดี๋ยว แป๊บนึง
มา
เดี๋ยวเราก็จะไม่ค่อยแวะมากนะครับตอน
มาเจ้าของ
ตอนนี้ ตอนนี้มันโคตรมืดเลยครับทุกคน
เดี๋ยวลองสำรวจก่อนนะ
แต่ตั้นแต่ตั้น
คะ
เออแต่ เสียงเรามันได้ยินไหมมันได้ยินไหมใน ในวิดีโออะ
ได้ยิน
เฮ้ยเจอบ้าน โอเค สัญญาคนดูไปแล้วว่าจะไม่ค่อยแวะแต่ก็แวะอยู่ดี
ไม่เป็นไร อ้าว
บอกเราบอกเราทีว่าเองยังอยู่
บอกอยู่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  ตีห้าแล้วตีห้าแล้วเองตีห้าแล้ว ตีห้าแล้ว
แต่เรายังไม่ต้องไปแต่ไปกันเถอะ
เองตีห้าแล้ว
โอ้ดีนะนี่นี่เป็นบ้านหมออะไม่ใช่บ้านบ้านหมอปะ
ยูนิคอร์น ไม่ใช่ ไม่ใช่ม้าใครเนี่ยสองตัวเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหยูนิคอร์น แพงจังวะ โอ้ ซอมบี้นี่หว่า
แต่ตั้ง
ไอ้นี่มันม้าใครเนี่ยสองตัวเนี่ย เอ็งเอ็งไปเอาม้าใครมาเนี่ย ฮัลโหลนิว
ฮะ
อ๋อ
ม้าเราเองม้าเราเอง เราเอาเราเอามาจากเจ้าของเออเออของมัน
เจ้าของเออใครวะ ใครบอก มีซอมบี้อยู่ มันกระสุนซอมบี้
มาดิ
โอ้พี่ชายชายใช้กำลังแก้ปัญหา เออแต่ถ้าใช้กำลังแก้ปัญหาแล้วมันจะโอ๊ยโดนยิง
ตายแล้วตายแล้ว
ว้าวมีสังกะสีด้วย
ไตตันเก็บ ไตตัน เก็บศพเลยเก็บศพขึ้นรถเลย
มีสังกะสีด้วยมีสังกะสีด้วย อุ้ยของ
อะไรอ่ะไตตันดูดิกล่องอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
บาเลตกระสุนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เก็บเก็บไปก่อนละ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะไตตัน
เฮ้ยนี่มันอะไรวะ
ของใหม่นี่หว่า
นี่เนี่ยเอ้ยเหมือนหน้าหมาเอ้ย
เฮ้ยไตตันไตตันลองถามคนดูดิว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
หน้า เอาว่าหน้าไม้เปล่า ไอเทมใหม่
ก็ คนดูเขาคนไหนสำหรับที่รู้นะครับอันนี้คืออะไรช่วยบอกพวกเราหน่อย
เออเฮ้ยเอ็งเอ็งเอ็งตรวจรู้ไหมอะว่ามันคือชื่อว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะแต่มันเหมือนเป็นปืนปืนหน้าไม้อ่ะ
คล้ายๆใช่ เอ๊ะ เดี๋ยว
แต่มันคือปืนอะไรเหรอครับไม่เคยทุบไม่เคยเห็นเลย
ทำไม ทำไมหมาเลือดลดวะเนี่ย เอ็งม้าม้าเราเกิดโดนซอมบี้กินเนี่ย เอ็ง
ฮะ
ม้าเราโดนซอมบี้กิน เกือบ
ตายเปล่า
เกือบเกือบโดนกินแต่เลือดมันลดไปนี่ซอมบี้ยังอยู่ข้างๆอยู่เลยเฮ้ยไอ้มาดูเร็วมาสิเฮ้ย
ครึ่งหลอดนะ
เฮ้ยดูเร็ว ไอ้ซอมบี้อยู่ข้างเลย เฮ้ย ไปไปแค่แบบเดียวนี่ม้าเกือบตายเลย อะไร
<laughs>
สยองเวอร์
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้
บินได้แล้ว
ไอ้นี่นี่ทั้งรอดจากเจ้าของทั้งรอดจากซอมบี้นะอุ้ยดวงแข็งมากเลย
เออน้องแข็งแกร่งเนาะ
เออเองแล้วแล้วเราได้ไอ้นี่มาด้วยนะ ไอ้สังกะสี
เออได้เดี๋ยวเราเอาไปแปะให้มา
เราแปะตรงไหนกันดี
เอ้ยเอ็งแปะตรงนี้ดิแปะตรงนี้ดิซอมบี้
เดี๋ยวแปะอีก
ซอมบี้มันขึ้นได้อะ เอาขึ้นยูนิคอร์น ไตตัน ไตตัน ไตตันขอสังกะสีหน่อยเดี๋ยวเราแปะให้
เฮ้ย ไม่ได้ยูนิคอร์นเองมันเป็นมันมันมีมันไอ้นี่เลย โอ้แต่พอแต่ถ้าเกิดว่ายูนิคอร์นแบบเรา
แต่จริงๆมันกินได้นะว่ายูนิคอร์นอะหยอก
อันนี้ในที่สังกะสี
ขอทำได้ไหม
ได้ได้ได้เราแปะตรงไหน แต่มันติดบั๊ก
ซอมบี้มันชอบปีนอะ
โอเคเองไปไปไหนต่อเราจะออกเดินทางละ
จะรอกันดิ
ได้เลย ถือว่าแมป
อันนี้เป็นอันนี้คลิปยาวนะครับแล้วเราผู้แบบผู้คนที่เบื่อบ่อยก็
มันเกิด
เลื่อนก็ไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะ
เองเอง
เพราะมันยาวเลย
เองเอามา ที่มาสุดแล้วว่า
ไตตัน
โอเค เราเราขอลองว่าว่ามันจะแรงกว่ารถไฟ
มันยังไม่ตายเหรอตัวที่อยู่ข้างล่างอะไรเนี่ย
เออยังไม่ตายเลย เองเองเราว่าเองควรเอาขึ้นมาข้างบนนะ ยูนิ
เอ๊ะมันยังไม่ตายเหรอเออแต่อย่าไปตีมันแล้วกัน
เฮ้ยยูนิคอร์นมันยังไม่ตายเหรอ แต่แต่ขามันหักหมดแล้วนะมันน่าจะตายเลยนะ
ก็ยังดูเดี๋ยวมันยัง
เนี่ยเขียนว่าเป็นศพแล้ว
เออแต่ไปเถอะไปไปไป เฮ้ยคราวนี้เอ็งขี่ได้ไหม
เลยว่ะช็อตเนี้ย
ฮะ
เฮ้ย น้ำมันเลยอะ
เออเออ เออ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 
ว้ายมีหมู่บ้านด้วยรอบนี้เราเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงกันดี
โอ้ เสี่ยงดีเพราะว่าเรามีปืนกันแล้ว
ได้
หยุดเลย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  มันเบรกยากรถรถ มาไอ้พวกซอมบี้กากรถ แตกหมด
ได้
ไอ้ซอมบี้น่ารักเกลียดอะ
มาแก้
ซัดน้ำมันงูแล้ววิ่งเลย หมดฤทธิ์เหรอหมดฤทธิ์ สายโหดมาแล้ว ไททัน อยู่ไหนอยู่ไหน
อุ้ยมัน อยู่บนรถไฟ
ดีใจยังเลยได้เป็นดาราแล้วจะได้เป็นดาราเศรษฐีนีโน่เศรษฐีสมภาค
สสสภาพสภาพเราใกล้ใกล้ละใกล้ลงลงกับม้าใกล้ลงลงกับม้าละแหม อุ้ย นี่ม้าเก้าชีวิตนะอุ้ย เมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้มันปีนขึ้นมามัน ทั้งคนทั้งม้าเลยรอดกันแน่เลยนะ เอ็ง
เอ็งท
หาหาที่ค้างมามาค้างคืนบนรถไฟพวกเรากันดีกว่า อุ้ยหมาป่ามาอีก
ำอะไรนะเอ็ง
ขนลุก หมาป่ามาอีกอะ อุ้ย
แต่ไม่ใช่หมาป่าหรอกเสียงซอมบี้หอน
มีหอนได้ด้วยเหรอเอาดี
มันขึ้นมาไม่ได้แล้วไททันเย้ดีใจมาก
เดี๋ยวเราหา item กันบนรถนั้นนะ
เออฮ่า
เสียง ตัวอะไรอ่ะ
เสียงซอมบี้ไง ดูดิหน้าตาหล่อไหม
มันซอมซอมบี้ซอมบี้หล่อมาก เสียงนะ อะไรตัว
เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้ตัวเดียวมาเป็นเพลงเลยเหรอโอ้ไม่ใช่ตัวเดียวด้วยหรอ
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่อย่าอยู่มันอยู่ข้างล่างว่ะ
เอาเดี๋ยว
ซอมบี้เยอะมาก
ซอมซอมบี้ไม่กี่ตัวมาเป็นบทเพลงอยู่แหละ กันเยอะกันเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนกัน โอ้ยอด วันนี้ฟาร์มซอมบี้รัวๆเลย
โอ้ยไททันมองไม่ได้
มาก แรงเกิด
ซอมบี้น่ารักอยู่
เออ เช้า เรียก โอ้ยอ่ะพูดปุ๊บเช้าปั๊บเลยเออดี
เองดาราเองดาราภาคใต้ป่ะไททัน
อ่ะ อุ๊ยยิงโอ้โหยร่างไร้วิญญาณของเอิม
ไททันเอ็งเอ็งเอาศพซอมบี้ไปใส่ในในไฟให้หน่อยได้ปะ
โอ้โหเองมัน
ไม่เป็นไรหรอกเราก็ไปด้วยกันแหละเดี๋ยวคอนเทนต์จะดีขึ้น
โอ้โหเองโคตรเยอะเลยอะ
แต่มันมีตัวที่ยังไม่ตายว่ะ งั้นเราต้องเล่นกับมันหน่อย
ไม่ได้หรอกแต่สภาพมันน่าจะใกล้แล้วล่ะ ว่าเขาหักแล้ว
เจตันอยากได้ยาพันแผลไหม
อยากอยากอยาก สภาพสภาพเราใกล้ใกล้จะคล้ายๆซอมบี้แล้ว
อ่ะเอาไปเอาไป
เดี๋ยวเราเติมถ่านหิน
ไหน เดี๋ยวโยนไปให้
ศพอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวเดินเอาไปให้
ตัวอะไรคาร์บอยเหรอ
คือไม่มีอะไรหรอกเสียพัดลมเราเอง
ศพเชื้อเพลิงไอ้ ตัวอะไร
เอ็งอย่าเอานี่นูนี่อูนยูนิคอร์นเราไปไปนะเว้ย
เออไม่เอาไป
ไม่งั้นไม่งั้นเงินร้อยห้าสิบบาทหายไปเลยนะเว้ย
เออโอ้ใช่ ไม่เป็น
เดี๋ยวเราเอาทองไปฝากเดี๋ยวเราเอาเงินไปฝาก
ไรแถวนี้มีทองด้วยเหรอ
มีดิก็มีธนาคารอยู่นี่
เออ มันมีถ่านมันมีถ่านหินแถวนี้ป่ะโอ้ยของโคตรเยอะเลยเฮ้ยเราว่านะพวกเราควรเป็นแรงงานต่างด้าวและค้างคืนอยู่ที่นี่อีกสักคืนนึงเพื่อเก็บของ โอ้ยแล้วไอ้นี่มัน
เราว่าไม่ดีนะเดี๋ยวคนดูจะด่าเราว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมากกตัวอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมแต่ตอน
อืมก็ถูกของเอง แต่เราว่าแต่เราว่าแต่ละคลิป
คนดูเขาก็จะเบื่อกันนะแต่ต่อ
อืมก็ใช่ของเอง แต่เอางั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็เก็บของแล้วกันเออเก็บของเรื่อยๆใครใครใครจะด่าเดี๋ยวเราด่าคืนเอง โอ้
ไตตันไตตัน
ซอมบี้อ่ะว้าวว้าว
ไตตันไตตันถ้างั้นพวกเราเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับทุกคนถ้าเราเราหยุดคลิปไว้ก่อนหยุดคลิปหยุดอะไม่ต้องไม่ใช่ว่าวิดีโอเสร็จแล้วหยุดคลิปไว้ก่อน
โอเค ทำไมทำไมได้ได้ได้หยุดหยุดแป๊บนึง
ไม่
เสาเสาหัวไอ้นี่ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะข้ามไปหนึ่งหมื่นเมตรแล้วค่อยมาเปิดกล้องกันใหม่
เออโอเคได้ และนี่ครับคือของที่ที่เพื่อนผมเอามาฝากอุ้ยละลานตา
เราอยู่บนรถไฟนะไม่ต้องห่วง
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปเขาน์ดาวน์กันนะครับตอน ไม่ได้เรียกเขาดาวน์เดี๋ยว
ตอนนี้เราเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หนึ่งหมื่นกันนะครับทุกคน
ได้ครับ
เฮ้ยเราเบรกเลย
โอเคครับ
เบรกเลยตรงนี้เบรกตรงนี้เลยเพราะว่ามันเบรกยากเว้ยรถคันเนี้ย
คน ถึง ที่ จะถึงนี่แล้วนะครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
โอเคเบรกแอดแอดแอดโอ้ยมาถึงสถานีแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเสียงอะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เสียงอะไร เพลง
เอ็งไปดูก่อนมาดูก่อนมาดูก่อนมาดูก่อนเมื่อกี้เราเผลอยิงไอ้ตัวนี้มาดูก่อนมาดูก่อน
ตัวตัวอะไร
มาดูกันเองมาดูก่อน
ตัวอะไร
ไททันวิดีโอเลย
หยุดหยุด อะไรนะ
เอ็งเดินเอ็งเดินขึ้นมาเอ็งเดินขึ้นมาตรงนี้ดิ
ได้
ขึ้นมาตรงเนี้ยตกระกระโดดขึ้นมาตรงเนี้ย ขึ้นมาบนเนี้ย
โอเคก็เดี๋ยวถ่ายต่อเลยนะครับทุกคนดีมาแล้วโอเคก็
ทุกคน อ่ะทุกคนครับทุกคนครับเมื่อกี้ผมเผลอยิงอันนี้ใส่ทหารนะแล้วทหารมันปลิวไปนู่นเลยเดี๋ยวผมพาไปดูศพ ตามมาครับไททัน
อ๋อ
ตามเลย
ไม่นะ
ดูดิมันกระเด็นเลย
โอ้โห เฮ้ยตรงนั้นมีปราสาทด้วย เฮ้ย
เอ็งดูดิเอ้ยแต่คืน
เฮ้ย
คืนนี้อันตรายนะ
เดี๋ยวพ่ออยู่ที่นี่กันก่อนดีกว่า โอเคครับทุกคน เสียงเสียง เอาเองหายไปไหนแล้ว โอ้ย
แล้วเอาหมาป่ามา
โอ้ยไปเจอหัว
เอ้ยอันนี้คืนหมาป่าแล้วต้องระวังที่สุดเลย
ทำไมมันหัวอีกแล้ว เป็นหัวคนเลย ไอ้นี่มันทำเรื่อง
อย่าไปยิงมันนะตัวนี้มันปกครองเราได้
เหรอ
แต่ เดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวมาเลย
โอ้ ปาก ไม่ตื่นเต้นมากมายเดี๋ยวคืนนี้เราจัดของกันก่อนดีกว่า โอ้จริงด้วย เขาเอาไปของ โอ้ มาโคตรเยอะ
อะไรเหรอ
อ่ะอ่ะป้า ลงวาง
เดี๋ยวหมาป่าเราให้เองหมดเลยนะ พวกเราเดี๋ยวเราจะเป็นเศรษฐีดีโดแล้วเราจะเป็นเศรษฐีสุ่มภาค อยากรู้ว่ามันยิงหมาป่า one shot ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เองยังอยู่เปล่า เดี๋ยวมีหมาป่าเดี๋ยวยิงให้ ไอ้ต้นตายเลย ไอ้ต้นไอ้ต้นตายแล้วไอ้ต้นตื่นแล้วด้วย
เละ คุณขอบคุณ เละเลยสภาพ
มันมาได้ไงวะเมื่อกี้มันเล่นหลังไททันน่ะใช่ไหม
โอ้โห โอ้โห
อันนี้ของเอง เนี่ยของเองทั้งหมดเลยเนี่ย
Thank you เดี๋ยว
แต่ตั้นตายเลย
เดี๋ยว
เอออย่างน้อยก็เช้าละแต่ตัวเนี้ยโอ้โห มันเล่นหลังไททันอย่างสนุกเลยเมื่อกี้
เกือบเกือบตายเลย
ก็ตายไปแล้วนี่
เราตัดหาคน
จริงไหม
ใช่ กระสุนปืนผมเหลืออยู่
กฎแห่งยำเปรี้ยวนำเสมอ อาเตตันเดี๋ยวเราให้เงินเราไป
Thank you นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี
ไม่ต้องบิน
สูงเหมือนใครเขาจงบินไกลอะไรนะลืมลืม
จงบินเอาเท่าที่เราบินได้พอ
จะจะบินไหวคือจง
เออจะบินไหวจะบินไหว
โอเคเดี๋ยวเออเออติดติดติดไปกันสอบซอมบี้
เตตันเตตันเตตันตัดตัดจบกันตัดจบกันหยุดก่อนหยุดก่อนเออแต่เอ็งเอ็งหยุดวิดีโออยู่
เดี๋ยว ระหว่างนี้เราเก็บศพซอมบี้กันก่อนโอเคครับทุกคนและนี่ครับเราได้สิ่งนี้มานะครับซึ่งก็คือป้อมปืนนะครับเอาไว้เป็นป้อมปืนสำรองนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้วกันนะครับเออคือคือก็เป็นตามรถยนต์ของประจำรถของพวกเรานะครับแต่โอ้มีพวกของนานับชนิดนะครับเดี๋ยวผมเอาก่อน
เตตันเตตัน
และระหว่างนี้ครับเราจะออกเดินทางต่อครับทุกคนโอเคก็กี้ก็ได้พวกของอะไรมาเยอะแล้วนะครับอ๋อเองเองจะปราสาทเปล่าเองจะมาปราสาทเปล่า
ไปเลยไปเลย ฮะไปดิไปดิ
ได้อันนี้จอดให้ละ
เพราะว่าเดี๋ยวคนดูเบื่อเอามาถ่ายคลิปเลย
ได้อ่ะถ่ายละอืมโอเคปราสาทเอ๊ะเอาปืนแรงนะครับทุกคน
ดีมาก เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาแวะค่ายทหารอันนี้ค่ายทหารนะแต่ไม่ใช่ปราสาท
เออเรียกซะ
แต่เขาเรียกว่าปราสาททำไมไม่รู้
กฎกฎหมายภาษา
เฮ้ยมันออกมาแล้วไตตัน
เออขอการกฎหมายการฉุกเฉินหมดสัตว์
ไตตันตรงนู้นทางนู้นไตตันยิงทางนู้นนะ
นี่เห็นว่าช้านี่ไม่ใช่อะไรช้าแหมโถโถโถเกิดความใจคน
มันตายแล้ว
อุ้ยดับเบิล
ไตตันระวังนะมันจะมีทหารมาออกมาไตตันระวังหลังด้วยนะมันจะมีทหารม้าออกมา เดี๋ยวไปช่วย ฮะ
นี่นี่เราตายไปสองรอบแล้วเฮ้ยเห็นแล้วอายเห็นอายเพื่อนแกเลยว่ะ เฮ้ยผม
อ่ะชุบละ
ขอบคุณขอบคุณ
รีบตื่นแล้วก็รีบมาช่วยกันเพื่อน
ได้ ไอ้บัดดี้
ขอโทษที่เลย
โอเค
อ่ะช่วยเสร็จแล้ว
โอเคครับ โอเค
เออเองก็จะเห็ นใช่ไหมว่า
thank you
ว่าบอสมันตายหมดแล้วแล้วก็เออ <laughs> แล้วเราก็จะตอบตกบอส
โอ้โห เอา ตายตายตาย เบอร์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 
ไททันหยุดคลิปหยุดคลิป
เองก็ตายใช่ไหม
เออจบเลยจบแล้วจบแล้วนะครับทุกคนเราตายกันหมด
ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนจบถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนด้วยสวัสดีเจอใหม่ ไปได้แบบ สวัสดีเจอใหม่ บ๊ายบาย